ฉันก็รู้ตัวว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจแต่อย่าไปคิดว่าอะไรไม่ดี ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง
กลายเป็นมันชื่อกล้อง
แล้ววันนี้เราจะมาถ่าย รายการอะไรนะ
ถ่ายอยู่ใช่ไหมว่าแล้ว
ไม่รู้ตัวเหรอเนี่ย ฮะ
เพิ่งรู้เหรอ
เพิ่งรู้เหรอ
ก็พี่พลอยครับเป็นอย่างนี้แหละ
วันนี้จะมาแนะนำเสื้อใหม่
เสื้อใหม่
โชว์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 จะสวย
โชว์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 กูพับเป็นกูพับเป็นกูนั่งช่วยเขาพับอยู่ ไม่งั้นไม่เสร็จง่ายหรอก
สีสวยสวย
เก็บแล้วเหรอ
ยัง
ถูกละ สีชมพูสวย สวยมากพี่เขาก็แบ็คเกย์เราต่อไป
ใส่แล้วคงหวานเลย
เราก็ไม่คิดถึงหน้าตาเลย
เขาเอาให้ ผู้หญิงก็ อยากเห็นมดใส่ไหม
ไม่ เอาเลยลองเลยลองเลยไม่เอา
อยากเห็นลองใส่ดูนะ ไม่เป็นไร เหรอ โอเค เดี๋ยวพี่พลอยจะมาดำเนินรายการต่อครับผม
เชิญครับพี่พลอยครับ
ช่วงนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ลืมสวัสดีตอนต้น
จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน